สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ชาวเน็ตคอมเมนต์น็อตวรฤทธิ์ออกอาการมากไป หลังแย้งไอติมพริษฐ์ ไม่ใช่ทุกคนใน สิบสี่ ล้านเสียงเลือกก้าวไกลอยากแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง เป็นอีกเทปในรายการแฉที่เดือดไม่น้อยกับการเชิญไอติมพริษฐ์วัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและเพชรการุณพลเทียนสุวรรณสสกรุงเทพมหานครเขตเก้าหลักสี่จตุจักรยกเว้นแขวงจตุจักรแขวงจอมพลพรรคก้าวไกล มาร่วมพูดคุยหลังจากพรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกล โดยพรรคเพื่อไทยเตรียมไปหาเสียงมาสนับสนุนจากสวและพรรคการเมืองอื่นๆเพื่อช่วยในการโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ และมีการหยิบยกพูดถึงประเด็นการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่พรรคก้าวไกลชูประเด็นหากได้เป็นรัฐบาลแล้วจะแก้ไขมาตราดังกล่าวให้เหมาะสมเข้ากับยุคสมัยในขณะที่หลายพรรคคัดค้านเรื่องนี้ ขณะที่พูดคุยในตอนหนึ่งของรายการ พิธีกรร่วมน็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ ได้ถามไอติมพริษฐ์และเพชรการุณพลถึงประเด็นการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ว่า นโยบายของพรรคก้าวไกลมีหลายนโยบายที่ถูกใจประชาชนเขาถึงเลือกคุณมา มีหลายนโยบายที่จะช่วยในเรื่องของปากท้องประชาชนจริงๆประชาชนที่เขาเลือกคุณมาก็อยากให้คุณแก้ไขปัญหานั้น แต่ติดอยู่ข้อเดียวคือม หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าคุณยอมลดได้ยอมตกลงยอมพูดคุยกันได้คุณก็อาจจะได้มีโอกาสได้เป็นรัฐบาล ทำเอาเพชรการุณพลถึงกับเอามือลูบที่ตักน็อตวรฤทธิ์แล้วพูดเสริมไอติมว่า คือตอนนี้เหมือนกันทุกคนคิดว่า พอก้าวไกลอยากจะแก้ปุ๊บแล้วมันแก้ได้ มันไม่ได้ผ่านไปได้ง่ายๆจากแค่พรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวม หนึ่งหนึ่งสอง หรือยกเลิกเกณฑ์ทหารที่เราบอกสุดโต่ง อังกฤษก็มีสุดโต่งไหม ญี่ปุ่นก็มีสุดโต่งไหม สวีเดนเดนมาร์กก็มีเจ้ามีกฎหมายที่คุ้มครองเจ้าแล้วก็มีการยกเลิกเกณฑ์ทหารมีการสมัครซึ่งถ้าบอกสุดโต่งแล้วเจริญแบบนั้นเราไม่อยากสุดโต่งกันเหรอ ส่วนจะเร็วไปหรือไม่สำหรับประเทศไทยเขามีแบบนั้นมาเป็นร้อยปีแล้วคิดว่าเราเร็วหรือช้าเกินไปเราตามโลกไม่ทันหรือเราบอกว่าเราค่อยๆก้าวไปแล้วค่อยทันเขาในอีกสองร้อยปีข้างหน้าหรือเปล่า ไอติมพริษฐ์พูดว่า ถ้าพรรคการเมืองมีวาระออกมาชัดเจนและได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่ง จะสามารถเรียกว่าสุดโต่งได้อีกหรือ ซึ่งน็อตวรฤทธิ์ได้ยกมือขอแย้งโดยบอกว่า ไอ้สิบสี่ล้านเสียงที่เลือกคุณมามันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการจะเปลี่ยนม หนึ่งหนึ่งสองนะ เขาต้องการซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณ อย่างเรื่องของ สามพัน บาทหรือยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรแบบนั้น มันไม่ใช่ทุกคนที่อยากเปลี่ยนกฎหมายข้อนี้เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตามทันโลกคนอื่นเขาประเทศไทยก็เป็นประเทศไทยเรามีรากเหง้าของเรา เพชรการุณพลตอบว่า ต่อให้เราเป็นรัฐบาลเข้าไปแล้วพรุ่งนี้จะแก้ม หนึ่งหนึ่งสองให้ได้ถ้าแก้ม หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้จะไม่ยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ผลักดันสมรสเท่าเทียมไม่ใช่ เราจะค่อยๆเข้าไป อันไหนต้องการพูดคุยต้องพูดคุยอันไหนขับเคลื่อนได้ก็ขับเคลื่อนไป หลังจากการพูดคุยจบลง น็อตวรฤทธิ์ได้พูดว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวก็เชื่อว่าตูก็โดนเต็มเลยตอนไลฟ์ตูก็โดนด่าคุณผู้ชมผมเป็นพิธีกรนะครับมีหน้าที่นำเสนอและสอบถาม เพชรการุณพลตอบ แต่ถ้าไม่เป็นพิธีกรผมว่างนะครับ น็อต ทำไม่ได้แล้ว เพชร ทำได้เลิกงานแล้วตอนกลางคืน พร้อมเอามือวางที่ตักเพื่อนและพูดว่า ผมอยากจะบอกว่าอย่าว่าเขาเลยครับแค่นี้เขาก็มีบาปมากพอแล้ว ซึ่งในขณะที่รายการได้ไลฟ์สดออกไป ก็มีประชาชนมากมายแสดงความคิดเห็นถึงน็อตวรฤทธิ์ในเทปนี้ว่า น็อตออกอาการสีหน้าและท่าทางที่อินมากเกินไป จนลืมไปว่าตัวเองกำลังสวมบทบาทพิธีกรอยู่แต่บางส่วนก็ชื่นชมที่น็อตที่ได้เป็นตัวแทนพูดความรู้สึกของตนออกมา Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ